สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงค่ะ กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอนุภาสิริรวงค่ะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ โดยวันนี้เราก็พบกันในวันพฤหัสนะคะ ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มาเริ่มอัปเดตข่าวแรกนะคะ กับ PTT ตั้งบริษัทย่อย Innobic Asia ลุยธุรกิจใหม่ พร้อมเข้าซื้อหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน Global Renewable Power จาก GPSC ค่ะ นายอรรถพล เลิกพิบูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือ PTT เปิดเผยว่า คณะกรรมการบริษัทปตท.นะคะ ซึ่งประชุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม และครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยสิบสาม เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ได้มีมติอนุมัติในการจัดตั้งบริษัท Innobic Asia จำกัดนะคะ ซึ่งถือหุ้นร้อยร้อยในโดยบริษัทปตท. Global Management จำกัด หรือ PTT จี เอ็ม ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปตท.ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มแรกนะคะ ไม่เกิน สามร้อย ล้านบาท และอนุมัติเพิ่มทุนเป็นประมาณ สองพัน ล้านบาทตามลำดับค่ะ เพื่อรองรับการลงทุนของปตท.และกลุ่มบริษัทในปตท.นะคะ ในธุรกิจใหม่ตามกลยุทธ์ New S-Curve Life Life Science นะคะ อาทิธุรกิจยา ธุรกิจ Neutral ธุรกิจอุปกรณ์การแพทย์เป็นต้นค่ะ พร้อมยังพัฒนาศักยภาพความสามารถของปตท.ในด้านของ Life Science และก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศค่ะ โดยรายการดังกล่าวนะคะ ไม่ ไม่ใช่รายการที่เกี่ยวโยงกันนะคะ และขนาดรายการไม่เข้าข่ายที่จะต้องรายงานสารสนเทศตามหลักเกณฑ์การได้มาและจำหน่ายไปซึ่งสินทรัพย์ของบริษัทจดทะเบียน แต่เป็นการได้มาและจำหน่ายไปซึ่งเงินลงทุนในบริษัทอื่น ซึ่งเป็นผลให้บริษัทอื่นนั้นมีสภาพ หรือว่าสิ้นสภาพค่ะในการเป็นบริษัทย่อยหรือเป็นบริษัทจดทะเบียน ซึ่งรายการดังกล่าวนะคะ ก็ส่งผลให้บริษัท Innobic Asia จำกัดเป็นบริษัทย่อยของปตท.ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ปตท.ก็ยังเปิดเผยคณะกรรมที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทค่ะมีมติอนุมัตินะคะ ให้ใช้เงินนะคะ หกร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ เพื่อเข้าซื้อหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท Global Renewable Power จากบริษัท GPSC นะคะ พร้อมที่จะพร้อมกันนี้ก็ยังให้เงินเงินกู้ยืมตามสัดส่วนการถือหุ้นด้วยนะคะ ในวงเงิน แปดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทค่ะแล้วเรามาต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ สำเริงมนูญผลค่ะ ตัดขายหุ้น TPCORP นะคะ หกจุดหกสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือติดมือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และสำนักงานตลาดหลักทรัพย์นะคะ หรือว่าสำนักงานกลต.ค่ะ ได้รายงานการจำหน่ายหุ้นของบริษัท Tech File Prestige จำกัดนะคะ หรือ TPCORP โดยนายสำเริงมนูญผลค่ะ ซึ่งเป็นการจำหน่ายเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ จำนวนหลักทรัพย์ที่จำหน่ายก็คิดเป็น หกจุดหกสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการค่ะ ส่งผลให้จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการจำหน่ายคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการค่ะ และเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะคะ Capital Asia Investment ค่ะ คว้าหุ้น BCPG เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้าน Pilgrim Partner Asia นะคะ เข้าซื้อด้วยเช่นกันนะคะ เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือสำนักงานกลต.ค่ะ ได้รายงานการได้มาในหุ้นของบริษัท BCPG จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่า BCPG ค่ะ โดย Capital Asia Investment Limited นะคะ ซึ่งเป็นการได้มาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ จำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาก็คิดเป็น เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการ โดยจำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มานะคะ ก็คือ เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ก็ยังได้รายงานการได้มาในหุ้นของ BCPG นะคะ โดย Pilgrim Partner Asia นะคะ ซึ่งเป็นการได้มาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเช่นกันนะคะ จำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาเท่ากันค่ะ ที่ เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการค่ะ ส่งส่งผลให้ Pilgrim Partner Asia นะคะ ก็เข้ามาถือหุ้น BCPG ในสัดส่วน เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของกิจการนั่นเองค่ะ และนี่คือเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงในภาคเช้าวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามต่อได้ที่ Facebook นะคะ Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ และยังรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของ HOONINSIDE ด้วยนะคะ วันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงหมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้ฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ